โอเคครับกราบสวัสดีชาวเกลือกันทั้งหลาย วันนี้ผมจะมาแก้ตัว <coughs> มันคันไม้คันมือ ไม่ไหวละ กิจร้อยวัน นี่ เปิดเป็นอาวุธให้หมด เพราะว่าอาวุธม่วงผมยังไม่ได้มาด้วยตัวเองเลยคันไม้คันมือ ที่ <laughs> จริงก็ว่าจะรออีกให้มันครบเจ็ดวันแหละแต่ว่า รอไม่ไหว นี่ดู คนอื่นผสมสัตว์แต่ผมจะผสมอาวุธต้องนะ อ่ามันจะนวงๆหน่อย โอเค โอเค มา ซื้อมาแล้วนะ ก็ตอนนี้ถ้าเกิดว่า <coughs> ของดอบบีก็คลิปหน้าก็น่าจะเป็นอันนี้ เนี่ย ซื้อพาร์ทเปิด ถ้าทันนะ <laughs> ถ้าทันนะ ทีแรกว่าจะรออีกสามวันแต่ว่า อืม มันก็แค่สิบเอ็ดครั้งรอบรอบเดียวเองใช่ไหม ก็ไม่ไม่เป็นไร เอาตามนี้ไปกัน ตอนนี้มี กี่ครั้งเนี่ย ครั้งหนึ่ง สิบเอ็ดครั้ง อ๋ออันนี้เป็นสัตว์สิบเอ็ดครั้งสิบเอ็ดครั้งห้าอันนี้หนึ่งครั้งสิบสามเหรอ อันนี้สิบเอ็ดหนึ่ง สิบเอ็ดหนึ่งโอเคคลิปนี้น่าจะไม่ยาว ไปเราไปเปิดดวงกันก่อน <laughs> ไปเปิดดวง คนอื่นเขาเปิดพาร์ทสัตว์กันแต่ว่าผมมีสัตว์ม่วงสองตัวแล้ว แต่อาวุธม่วงได้แต่ของ quest ไงก็เลย เปิดอาวุธดีกว่าหมับหมีเขียวโอเคตึ้มมาเป็นทองนี่ฮาเลยนะ <laughs> อืมอีกาหาย อะไรอะไม่มีกาเลย หรือเราคิดผิดเราเลือกเป็นอาวุธ <laughs> คนอื่นเขาเลือกเป็นสัตว์กันหมด ได้เราเราต้องแหวก ตึมโอเคครับไม่เป็นไร ใจเยอะ สาย <coughs> กาชาฟรี โอเคงั้นเรามาเริ่มเอาค้าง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 ใจเย็นพ่อหนุ่มค้าง เราเริ่มจากสี เอาทีละทีละโลก่อนทีละโลนี่คืออันนี้เจ็ด อันนี้เจ็ดอันนี้หกใช่ไหม ไอ้พวกสิบเอ็ดครั้งนี่ เอาไว้ที่หลัง แม็กไปเลยเดี๋ยวคลิปยาว โอ้ไม่ต้องสืบแล้วอย่างนี้ หมับเข้าให้โอ้ยดียังได้เขียวสองอันนะ สิบเอ็ดครั้งอ่ะเปิดสัตว์ก่อน สัตว์หกอัน ตึ้ม ได้เขียวหนึ่ง อืม อืม เรามี พาร์ทสัตว์ การันตีสีทองอยู่สามสองใบ การันตีทองสองใบ อาวุธ อาวุธอาวุธ สัตว์สัตว์ จัดสัตว์ให้มันหมด หมับ ตึ้ม อ่ะไปให้สุดเอาสัตว์ให้สุด อืม อืม อือหือ เป็นโรคไตอะ เหลืออะไรเหลือการันตีไม่ใช่การันตี เหลือทองเหลือม่วงเหลือแดงใช่ไหมเหลืออันนี้อันนี้สิบสาม สิบสามก็เอาไปสัก เจ็ดเจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่ เอาหกก่อน หกแล้วค่อยเจ็ด โอ้โห อีกามึงไปไหนเนี่ย อีกาไปไหน โอ้โห อ่ะ เราจะเริ่มจาก ม่วงทองและก็แดง จัดไปอย่างละสิบเอ็ดโลเอ้ยสิบเอ็ดครั้งป่าวะสิบเอ็ดใบเออช่างมันเถอะ ผมก็ <laughs> จำไม่ได้เหมือนกัน อืม อืมไม่ต้องสืบ แม่งขาวโบ๊ะ ขาวโบ๊ะ โอ้โห จริงด้วยขาวโบ๊ะจริงด้วยอ๋อ อะไรเนี่ยเรามีโอ้เรามีการันตี สีทองห้าครั้งเลยเหรอ เฮ้ยสีแดงห้าครั้ง เฮ้ย มีลุนมีลุน มีลุนมีลุน ดู หมับเข้าให้เป็นไงล่ะ ลองลองลองสีแดงก่อน ลัดคิวลัดคิว เผื่อจะ เผื่อจะฟุก เฮ้ยกระตุกงี้ใช่นกแดงเอ้ยมาว่ะเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ได้ไร บอกแล้วมีลุ้น มาบ มาบ เอ้ยเดี๋ยวค้างอย่าค้างนี่อย่าค้างนี่ สีแดง สีแดงเนี่ยสีแดง ลมกระโชกแห่งการกระโจน ถามว่ากู ไอชิป ไอชิปไม่เจอ แม่ง ไม่เอาหอกดิอย่างน้อยก็เป็นดาบก็ยังได้ มับเข้าให้ เขียวปัด อืม อ่ะอีกสี่ครั้ง มาหน่อย มาหน่อยอีกกล้าอีกโอ้โหอีกกลาหาย เบิ้ลเบิ้ลให้ไวให้มันตั้งตัวไม่ทัน ให้มันตั้งตัวไม่ทัน แล้วมันจะบินมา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 ใหม่ ไหน โอ้อะไรอ่ะ แมวอย่าตีกัน ไม่เงยอะไรวะเนี่ยสองครั้งสุดท้าย สองครั้งสุดท้าย การันตีสีทองนะ ได้ม่วงก็ยังดีนะ ขอเถอะ โอ้กิจร้อยวันอะไรวะเนี่ย please นก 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 โอ้ย นก ไอสัตว์ ไม่เรียกนก ไม่ไม่เอากาวัวนกฮูกอ่ะวัวนกฮูกก็ได้เอาครั้งสุดท้ายเอา นกฮูก ไอ้เหี้ยออกมาเถอะ การันตีทองนะเว้ย ไม่ใช่การันตีทอง มีสิทธิ์ได้ทอง ฮัลโหล ฮัลโหลแม่งเงียบจิ๊บเลย โอ้โห ชีวิต เฮ้ย สัตว์เรามีเยอะแล้ว หมับขนาดผสมเขียวไม่ได้ฟ้าเลยเออคิดดูเอ้ย กิจร้อยวันแบบไหนของมึงเนี่ย เนี่ยวุฒเนี่ยผมมีเนี่ย ม่วงอันเดียวม่วงจาก quest เนี่ย แล้วไม่มีฟ้าไม่มีฟ้าซ้ำเลยนะ ผมว่าถ้าได้ฟ้าถ้าได้ก็สูงสุดแค่ฟ้าเลยอืม มา ฟ้าหนึ่งน้องฟ้าหนึ่ง โอเค ครับกิจร้อยวันได้ไอ เนี่ย <laughs> เรียกอะไรดี ลมหายใจแห่งการจู่โจม ไอ้ แล้วก็เนี่ยได้ไอ้ของโง่ๆมาเนี่ย จู่โจมกับกระโจน <laughs> โอเคครับฝากกดไลค์กดซับด้วยครับ ถ้ายอด มันถึงเดี๋ยวผมจะเติม เดี๋ยวผมจะเติมให้แต่ตอนนี้ก็จะเติมอยู่แหละแต่ว่ายังไม่รู้จะเติมสัตว์หรือเติมอาวุธคอมเมนต์มาบอกผมได้ แค่นี้แม่งการันตีไฟแล้วเนี่ย เนี่ย อ่าใจใจอ่ะผมอยากได้อาวุธแต่ว่า อะไร ไม่ไม่อาวุธก็สัตว์นี่แหละเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึง แต่เติมอยู่แล้วเติมอยู่แล้ว part สองพันเนี่ยยังไงก็เติม โอเคผม <laughs> สำหรับวันนี้ฝันดีฝันไม่ค่อยจะดี ครับผม